เจ้าถิ่นพลังการเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาถึงศาสตร์ยาวเลยครับรัชตะทิ้งขึ้นหน้ามงเช็ดเข้ามาแล้วมา ซ้ายครับเปิดครอสมาใจเอซาดิโอ้โหมายกเท้าอันตรายมงสวนมา ดีต่อเลยอาแล้วครับแล้วซ้ายอภิโชคโอ้โหมาเลยครับ 1-0 โอ้โหวางเท้าสุดๆครับแล้วยิงเข้ามุมดิกเลยครับ ออกมาที่มาร่าอะไรครับมาร่า ขวามีครับมาร่ามองแต่ยังไม่ให้มาร่ายังมาเอง มาร่าแล้วซัดเองเลยครับโอ้ยต้องปัดแล้วเข้าทางซาโนซ้ำอีกที่ติดเจนรบปุ้ยแล้วเจอหวดแล้วผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับโอ้โห มาร่าวิ่งมายิงโอ้โห เรียบร้อยครับง่ายๆเลยครับตีเสมอเป็น 1-1 ครับ มาครึ่งหลังจริงๆครับ
มา ใช่ครับ
อามานิโยจูเนียออกขวามา วัฒนาเอารถชนกันล่วงมาแล้วครับ เปิดเข้ามาลูกนี้โคกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห 2-1 ครับ โอ้โหอามาริโยจูเนียร์ครับ อุ้มชนกันล่วงไปหมดนะครับ
โอ้มันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่ว่า นี่ครับเอาครับอันปลายตรงนั้น
อ้าว
แล้วมาตรงนี้ โอ
โอ้
้
คือจังหวะขึ้นน่ะไม่ฟาวแต่ว่ามาร่า
ครับ
ที่ไปเบียดอยู่กับอนิพงศ์ครับ
นี่เป็นสิ่งที่อนิพงศ์เข้าไปพยายามจะฟ้องครับว่ามาล่าเนี่ยมาขวางครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับเป็นพลังการ FC ครับเปิดบ้านเฉือนชนะโปลิศเทโรไป2-1ครับ